พระพุทธคุณห้าสิบหก คาถาโส โสกาวิรัตตจิตโตโย โสภมาโนสเทวเก โสกัปปเตปโมเทนโต โสภวันนังนะมามิหังคำแปล พระพุทธเจ้าพระองค์ใดมีพระจิตคลายจากความโศกแล้ว เป็นผู้งดงามในโลกนี้กับทั้งเทวโลก ทรงยังสัตว์ทั้งหลายผู้เศร้าโศกให้หายโศก กลับบันเทิงอยู่ ข้าขอนอบน้อมพระพุทธเจ้าผู้มีพระชวีวันงามพระองค์นั้น อานุภาพภาวนาทุกวันตามกำลังวันป้องกันอันตรายทุกภัยพิบัติสารพัดเหล่าร้ายศัตรูทั้งหลายแคล้วคลาดห่างไกล